มาดูปลาหน่อยจับก็เป็นจะเป็นนวดอยู่นะเนี่ย
550แถมครึ่งกิโลเบาฮัลโหลเจ้าประธาน
โอ้วันนี้ได้ปลากระโห้มา2 ตัว
เออเจ้า
สาวๆเขาเอามาขายให้เขาไปยกสะดุ้งมาตัวใหญ่มาก จะจับไหมจับก็จับมาเดี๋ยวต้องไปล้างมือหน่อย
ใจเข้าไปล้างมือไป ปอดโต ลาบลาบลาบ
ลาบก็ได้จิ้มจุ่มปลาจุ่มเดี๋ยวไปกินที่น้ำตกวันนี้เราได้เมนูเด็ดๆมา ต้มเนาะ ตัวหนึ่งเอาจิ้มจุ่มเครื่องตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ผุนหมอนวดก็จนว่าเศร้านวดตัวใหญ่เลย
ซอยจุ ซอยจุแบบสุกอ่ะแบบลวกสะดุ้งอ่ะแล้วก็ทำลาบหม้อนี้
ตายแล้วมันปะนี่เรียบร้อยแล้วนะ
ตายแล้ว
ตอนใดก็ตัว
550
มันมี50นี่อย่างมันเกิดมันแต่มีการทอนเนี่ย50
600ไปก็ 500 เอา500กับ500
500 พอแล้ว
ได้นักก็ตัวเขาไปหนองไหนนี่
หนองไซทอง
หนองไทรทองปะ
บ้านไซทองอ่ะวันนี้ลงไซทองก็น้ำตก
อ๋ อ
ผมหันเขาออกที่แม่สายอ่ะโต๊ะมันกินอะไรนะไอ้ ปลาข้าวนั่นเลยอ่ะ
ไม่ใส่ปลาข้าวบ
ไม่ขาวได้ปลา
บ่อข้างอนามัยก็จ้าง
สองตัวเดี๋ยวเราไปทำคลิปวันนี้แหละไปกินข้าวลุงเด่นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่องเธอพี่จะพาไปขึ้นขนุน
ฮ่ากินเม่นเนาะกินเม่น
เดี๋ยวล้างมือก่อน
กินเม่นอยู่ของสูงวะ
เม่นสุก เม่นปลานั่น
ไปแล้วก็ไปล้างไอ้ฟองอันนั้นออกดีๆเดี๋ยว
โอ้
ไป จ่ายตังค์เขา
500พ่อไม่หลายเบิ้งก่อนเลยผมมีเงินค่าใจคำหมอนวดด้วยประเด็นนะ
<laughs>
เบิร์ดมีเงินซื้อเบียร์อีกนี่มังกร
ไหน ยุบกับไปปั้มเอากับ
เห็นไหม เบิร์ดเหลือ3 บาท
แล้ว วันพุธตัวเขาไปไหนไปไหนกันต้อง
วัน ผมมีโปรแกรมมันผูกกับปอยหลวงมาลายกับ
โอ
โอ้ไปเอาไปหลวง้กัน
ออยไปเอา
พูดกับปอยหลวงบ้านไปเลย
กูไปกินมีเวทีพวกนี้
ดาวหน้าเวทีเลย
7 กิโล
Thank you ขอบคุณหลายๆ
7 กิโลไปเก็บก่อนพี่น้องมาวันนี้จะทำสูตรน้ำจิ้ม สำหรับกินปลาจุ่มกินเนื้อจุ่มกินหมูจุ่มนะไม่อยากจะไปซื้อน้ำจิ้มสุกี้แพงๆทำกินเองอร่อยกว่าน้ำจิ้มสุกี้ด้วยเพราะว่า บอกไม่ถูกแต่มันอร่อยนะสูตรนี้ใช้พริกแห้งทอดเองเลยครับทุกอย่างต้องทอดนะครับนี่ พริกแห้ง ทอดไปเลย แล้วก็มีใบมะกรูดทอด ใบมะกรูดทอดทอดจนดำเลยนะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก ตะไคร้3 หัว อันนี้ก็เอาทอดนะ แล้วเอาไปปั่น
ค่ะ
มันจะหอมใบมะกรูดทอดกับพริกแห้งของเราครับมัน
แต่สูตรนี้อร่อยจริงนะโรงเรียนเนาะ
ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆหายเห็นหลายปีแล้วอยากจะให้ได้ชิมดู คือบางทีว่าน้ำจิ้มสุกี้หมดหรือว่าอยากกินสูตรนี้ดูอ่ะเขาจะทำกินกับน้ำจิ้มแจ่วฮ้อน ทำกินกับหนังควายจีกินกับเนื้อย่างได้น้ำจิ้มสูตรนี้อร่อย
อืม
ทำไม่ยาก เดี๋ยวทอดพริกให้มันเหลืองๆก่อน ออกดำๆหน่อย
แต่ก่อนนาเลสิถามหาแต่น้ำจิ้มอันนี้ล่ะนาเลมากิน
เราใส่ใบมะกรูดเนี่ยใบมะกรูดใส่ยิ่งเยอะยิ่งดี
ค่ะ
ครับทำง่ายๆ เดี๋ยวถ้ามีข่าซอยข่าใส่ไปทอดด้วย
แต่เขาไม่ได้ใส่กระเทียมใช่ไหมลุงเด่น
ไม่ใส่ไม่ใส่ นี่ทอดพริกจนสีได้ที่แล้ว
เด่นจะออกให้ดำๆเล็กน้อยเนาะ
เอาดำๆทำไมโอเค เสด็จน้ำมันไว้ ไม่ยาก และอร่อยด้วยน้ำจิ้มสูตรนี้ กินกับปลาจุ่มจะเข้ากันดีดีแล้วก็ตามด้วยนี่นะ ตะไคร้
ค่ะ
ทอดให้เหลือง
แจกสูตรน้ำจิ้มเด้อมัน
นี่ ทอด ตะไคร้ ได้ที่ ใส่รวมกันไปเลย ถ้ามีข่าซอยข่าใส่ นิดนึง หั่นข่าพอดีพอดีก็จะพอดี เดี๋ยวแป๊บนึง ใบมะกรูดสำคัญที่สุดไม่มีใบมะกรูดจะไม่อร่อยนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ระวังน้ำมันกระเด็นที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ โอ้ โห ผิวมันเปรี้ยวเนาะ อืม
เนี่ยจะอร่อย น้ำจิ้มสูตรปลา กินกับหนังควายจีกินกับ เขาเรียกว่าอะไร เสือร้องไห้ย่าง กินกับหน้ากากหมูย่าง
อืม
เอาไปดัดแปลงในหลายอย่างครับจะไม่เหมือนที่อื่น
ติ อะไรนะแล้วก็อะไรนะตีนหมูย่างที่เจ๊มนก็อร่อยเนาะ
น้ำจิ้มอย่างนี้มันจะเข้ากันอย่างนั้นนะครับ น้ำจิ้มหมูกระทะก็ได้นะร้านหมูกระทะที่แม่เผื่อเนี่ยเขาก็
เขาก็ทำใช่ไหม
ทำอย่างนี้ มันก็ช่วย save ในเรื่อง น้ำจิ้มลดลงนะแล้วมันอร่อยด้วยไง กินกับเจียวฮ้อนกินกับจิ้มจุ่มเนี่ย ใบมะกรูดที่ทอดให้มันสีอย่างนี้นิดนึงนะ
ไหนคะ
อย่าเอามันเขียวเกิน ให้มันทอดให้มันได้สีนี้นิดนึง
เห็นมันออกดำๆเนาะ
มันจะได้หอม เสร็จแล้ว มาดูวิธีทำไม่ยากอันนี้พริกใบมะกรูด ตะไคร้ใส่ลงไป ติดน้ำมันหน่อยหนึ่งได้ น้ำปลา เอาน้ำปลาดีๆหน่อยถ้าน้ำปลาไม่ดีมันจะเค็มปี๊ดไป น้ำปลาลงไปไม่เค็มครับนี่น้ำมะขามเปียกแกะเม็ดมะขามเปียกก่อนต้มเองใหม่ๆเลยตัวนี้
โอ้
เปรี้ยวมากหรือเปล่าไม่รู้อ่ะพอดี น้ำตาลปี๊บ ผงนัวอย่าลืมผงนัว น้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป
แสดงว่ามันก็จะออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆหวานๆเนาะ
เผ็ดแล้วมันจะหอมกลิ่นสมุนไพรไง แล้วก็ ข้าวคั่วใหม่ๆหอมเลยนะ
ใบ อ่า
ใส่ข้าวคั่วด้วย น้ำร้อนหน่อยนึง ผงนัว เกือบช้อนแล้วก็น้ำต้มสุก เผื่อมันเหลือมันเก็บไว้ได้ครับไม่เสีย แล้วก็เครื่องมันจะปั่นได้ แค่นี้เองปิดฝา อู้หอมข้าวคั่วแล้วเนาะ
อืม
เวลาจะชิมต้องมีชีฝรั่งโรยหน้าหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จแล้ว ทำง่ายมาก
อ๋อไม่ต้องปั่นละเอียดมากใช่ไหมคะลุงเด่น
เดี๋ยวลองชิมดูนะ เปรี้ยวมากเลย มะขามเปียกมะขามเจ้านี้เปรี้ยวใส่น้ำปลาหน่อย โรยข้าวคั่วอีกหน่อยได้ละ เดี๋ยวโรยข้างบนนี่ มันจะมีฟองจากการปั่นหน่อยอันนี้เราก็แบ่งใส่ถ้วยเล็กๆครับ
ว้าวหนึ่งถ้วยเต็ม
สีสันมันอาจจะดูไม่น่ากินนะแต่รสชาติมันดีนะ นี่ โรยข้าวคั่วไปหน่อย หอมๆเวลาเอาปลาเราจิ้มไปเนี่ย มันจะหนืดติดกับตรงนี้มาเลยแล้วให้ ซอยชีฝรั่ง
โอ้โห
อร่อยครับสูตรนี้เราไปทำดูปรุงรสตามใจชอบขาดเปรี้ยวก็ใส่มะขามเพิ่มขาดเค็มก็ใส่น้ำปลาไปใส่น้ำตาลพริกไปหน่อยหนึ่ง ใบมะกรูดหอมๆเลย กินกับหมูย่างกินกับเนื้อย่างแซ่บครับ โอเค
เดี๋ยวอีกหน่อยข้าวคั่วมันก็จะหนืดเนาะ
เดี๋ยวเติมน้ำอุ่นได้
ค่ะ
โอเคครับเนี่ยสูตรเด็ดเดี๋ยวเราไปดูว่าลุงเด่นภารกิจกินปลาวันนี้จะเจ๋งขนาดไหน
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วน้ำจิ้มเราปรุงแต่งเพิ่มไปอีกนิดหน่อย เพิ่มหวานกับเพิ่มเค็มไปหน่อยได้เรื่องนะครับ เวลาเสิร์ฟพวกนี้อย่าไปเสิร์ฟน้ำจิ้มให้เยอะนะ เหมือนไปกินหนังควายจีอ่ะ เอาใส่ถ้วยเล็กๆให้จิ้มแบบว่าของของเรามันมีมูลค่าแล้วมันอร่อยแล้วก็ คน
คนจะแย่ง
แย่งกันแบบ ขอน้ำจิ้มเพิ่มได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยนี่ได้ละ น้ำจิ้ม สารพัดประโยชน์ยิ่งกว่า อะไรนะ ของน้องแป้งอีกเนี่ยของน้องแป้งนี่ ของน้องแป้งเชียงตุง ถั่วเน่าน้องแป้งเชียงตุงเนี่ยพ่อบอกกินได้35อย่าง กินกับมะม่วงกินกับข้าวกินกับ
ตำบักหุ่งก็ได้
ได้อันนี้ก็น้ำจิ้ม
ลุงเด่น
เกือบจะ10อย่างคอหมูย่างหน้ากากหมูย่าง จิ้มจุ่มปลาจุ่มหมูจุ่มแจ่วฮ้อน
หมูกระทะ
นะ หมูกระทะอร่อยเลยกินกับหนังควายจีก็ได้ เข้มข้นเข้มข้นนี่ เดี๋ยวก่อนจะชิมเอาชีฝรั่งใส่จบ จะไม่เอาไปหมดที่เหลือเก็บไว้ เพราะเราใช้น้ำต้มสุกทุกอย่างสุกหมดมันจะเก็บได้นานไม่เสียครับ ไม่มีสารกันบูดนี่เก็บไว้ได้เลยครับ เนี่ย เดี๋ยวจะย่างเนื้อกินย่างอะไรกินก็ นี่เลย
โอ้คิดฮอดอันตีนหมูยายม่วนเมื่อคืนเนี่ยเนาะ
นี่ แซ่บไป นี่ก็ใส่ตู้เย็นไว้เลย เวลาจะกินก็เอามาเทนิดเดียว แซ่บจะทำหมูกระทะก็ลองไปทำดูนะครับสูตรนี้
ไผมักเผ็ดก็ใส่พริกหลาย
แต่ช่วงนี้อากาศอย่างนี้เขาไม่มีใครอยากกินหมูกระทะกัน อ่ะเสร็จแล้วครับพี่น้องเขาเอาปลามาขายอีกแล้ว
ๆคือว่าขายดีแท้
เปลี่ยนชุดแล้วนะจะไปลงน้ำมาดิเตรียมวันนี้เตรียม surfboard 2 อันเลยวันนี้ ยายเอาปลามาขายเธอมาดูเลยสิ
เอ้ยของฉันมันเล็กกว่าของเธอเหรอ
ของพี่มัน 8,000 ของเธอมัน 4,000 แล้ว
อืม4,000จั่งใด
4,000 กว่า โอ้ปลา เอาเบิกปลาเนี่ย
ปลาได้ปลา
เมื่อกี้นี่ตัวยังไงบ่
จ้าตัวใหญ่เหรอเล็บปะ
ไปเอาปลาไตมาปลาน้ำโขงน้ำโกกบ่
โอ้อันนี้ลมนี่ไหมเบิ่งปลาไหมเธอ
ปลาตัวคืองามแท้
ปลาอย่างนี้ปลาบึกบ่ครับนี่
จ้า
โลเท่าไหร่ปลาบึกนี่
โล200
ปลาบึกกิโล200
อืมอันนั้นปลาตอง
ในปลาตองชุดนี้70 บาท
ปลาพี่โล70บ่
จ้า
โอ้นี่ปลานี่70 บาทพี่น้อง
รวมหมดอ่ะ
เอาเลย
อันนี้หลาบกระแสบด้วย
อ่ะ
ปลาเพี้ยนี่
อืม
ไม่เพลงเนาะดำกาปลาดำกาปลาเพี้ย ปลาอย่างน้องเอิญ
อุ้ยอันนี้แม่เท่าไรนี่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 
70คือกันล่ะ
โอ้นี่ปลาวานเด้นี่
เออเอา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 
เออมาใส่ค่ะเอา
<laughs> ก็มีหน่อยแท้
<laughs> มีตัวเดียว
ผู้ใดไปหา
ไอ้บอล
โอ
โอ้ป้ลาตะเพียนไหม มันอันนี้ปลาที่เดือดนี่โลเท่าไหร่
ปลาที่เดือดโลละ50
โอ้นี่แซ่บด้วยนี่
อันนี้ทางใต้สิอันนั้นเขาเอาแล้ว
โอ้
เออ ยกเบิ้งยกเบิ้ง
นี่ ตัวอันนี้เอาปิ้งกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บนี่ เอาทอดเป็นแดดเดียวก็ได้อันใหญ่บ่ที่เขา
เออเอานั่นก็ได้นั่นโลนึงจ้ะ
เอานี่เนาะ นี่เอานี่
นะ
50 บาทอันนี้
สั่งให้เขาไม่ก็ได้ดอก
เท่าไหร่
เออ
สองตัวโลครึ่ง
โลครึ่งโลละ70 เท่าไหร่
เป๊ะพอดีเลย
อืม
70บวกอีก35 105 บาทสองตัว105 บาท
บวกกันนี่อีก
105 บาทบวกอีก50 155อ่ะ
ปลาตองเขากินดูแล้วเนาะ
เบิ่งปลาตอง ปลาตองนี่ก็โล70เนาะ
โอ้ย
จ้ะ
ไซส์พอดีเลยนี่
ไซส์สวยนะเนี่ยมีกี่จุดเนี่ย
แปดเหรอหนึ่งสอง
5 6 จุด
เจ็ดแปด
7 จุด7จุดอันนี้โล70 บาทพี่น้อง
จ้ะ
เอามันก็พอกินอยู่เลย
<laughs> ได้หลายป่านนี้
อันนี้ปลาตองแท้นี่อันนี้ปลาตองธรรมชาติ
จ้ะ
อืมเวลาแซ่บหอม
ไม่มีไรจุด จะอร่อยแต่ว่ามันต้องทำยากอ่ะ นี่มาดูเดี๋ยวโชว์เห็นไหม ดู เรียกพี่น้อง นี่กิโล70 บาท เดี๋ยววันหลังถ้ามีตัวยังไงมาหาผมเลยเด้อ
จ้ะ
ปลายังก็ได้ปลาคั้งปลายังก็เอา
เมื่อนั้นเพิ่นหุ่มมาตัวบักใหญ่หนึงไอเด่นบ่อยู่
มาอยู่บ่มาดูคือมาซื้อไว้เนี่ย
โอ้ย
นี่อันนี้จะมาดูนี่ ปลาเพี้ย
โอ้ยโอ้ยตก
โอ้ปลาหวานปลาหวานมันเป็นยังครับ นี่ กินนี่ก็กิโล70นะปลาหวาน อันนี้ถ้ามีหลายๆเอาอีกเด้อปลานี่นะ
อยากได้หลายๆเนาะ
ไม่ใครไม่ได้ดอกป่านนี้
นี่พี่น้องเบิ้ง สองตัวนี่105 บาท
ค่ะ
สามตัว
อันนี้เอาไปลาบ
ปลาเพี้ย
เมื่อเช้าแล้วเพิ่นยังได้กันซื้อเด้อันนั้น
เมื่อกี้ก็ซื้อหมด500แล้วเด้ปลาวะนี่ ซื้อปลากระไรอยู่วันนี้
กินปลาแล้วจึงได้กินหลาย
เออ
ราคาถูกก็กิน
แล้วก็นี่ปลาที่เดือด
จ้ะ
นี่ปลาสลากหลวงเขาเรียกว่าสลากซีพี
อ่ะ โอ้ยอันนั้นเนาะไปห่อหมกเนาะก็สิแซ่บเป็น
นี่ปิ้ง ตัดหัวนะหรือจะปิ้งอย่างนี้หรือทาเกลือปิ้งเลยหรือว่าจะเอาตัดหัวแล้วก็
เฮ็ด
แดดเดียว
เดียดเดียว
แบบเอา
พอ
ตังค์ไง 105 บาทป่ะ เป็นแบงค์พันได้ป่ะ
อุ้ยแม่บ่มี
ไม่
เดี๋ยวจ้ามให้เพิ่นท่อนก็ได้ เดี๋ยวจ้ามาท่อน
ท่อนนี่มาท่อนขายป่าเหมือนพวกนี้คงขึ้นมา
เออจ้างโค้งมากก็ได้เดี๋ยว
ได้ อ่ะ แต่ผมไม่ได้อยู่เลยวันนี้คำๆจะหน่อยป่ะ
จากคำๆยังไงเอามา
คำๆถ้านี่ก็ฝากยายทันมันก็ได้เด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวเอามีอีก5 บาทไหมเอา5 บาทให้เขาไปให้เขาจะได้ทอน900
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
ผมโอนมาได้บ่
หืม
สแกนมีบ่
คน <laughs> ว่ามีแล้ว
บ่มีเนาะ
บ่เปลี่ยน
เดี๋ยวจะมากก็ได้เดี๋ยวทอนมา 900ก็ได้เดี๋ยวเอานั่นไปให้
อ่ะ เอามาทอนก็ได้เด้อ เดี๋ยวหาในรถให้ของ5 บาทไปโอเครับชิงจะไปเที่ยวอ่ะ
เอาแมวไปขี่สเก็ตด้วยได้ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ได้น้ำกกครับวันนี้ไปกินปลาจุ่มกันมีหลากหลายภารกิจอยู่ปลาเพี้ยก็มีปลาจุ่มก็มีปลาสลากหลวงก็มี ปลาเต็มตู้เย็นเลย ยกใส่รถไปเลย ปลาข้าวปลาพุทธก็มีไหม มีปลาข้าวก็เอาครับเด้อ
<laughs> มันไอ้นั่นไหมล่ะลุงเด่น เออมันจะรูดเหรออันนั้นนะ ใช่ยังไงล่ะมันหนัก
ไม่เป็นไร มันไม่ใช่รุ่นของมัน โอ้นี่มันหนักว่ะ
สีน้ำเงินหนักกว่าเหรอ โอ้ อะ ของเล่นใหม่กำลังเฮออยู่เด้อ คนไปคนมาจังสิล่ะ
อีกสักปีหนึ่งอีกสัก 5 เดือน
มาถึงปีดอก <laughs> ให้เวลาอีกครึ่งปี
นะ เดี๋ยวเลยหน้าฝนก็ไม่เล่นแล้ว
อันนี้สิบ่เห็นละ เขาเล่นเกิน10 ครั้งนี่ถือว่าโอเคแล้วเนี่ย
เลยหน้าร้อนก็ไม่เล่นแล้วเพราะมันร้อนอยู่ ไปเดี๋ยวเธอช่วยเก็บของหน่อยมีหลายอย่างเลยคนใส่รถให้หน่อย
มาถึงแล้ว
อ๋อวันนี้รถเต็มเลยดูฝั่งนู้น
ค่ะมันปิด
วันนี้เรามาโซนใหม่นะครับโซนอีกฟากหนึ่งของที่เขาจัดงานกันมันจะได้
ค่ะ อุ้ยอุ้ย
ไม่เกะไม่รบกวนเขาเพราะเขาก็เป็นร้านอาหารที่เราก็อยากจะมีมากินเมนูของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันก็กว้างยาวเข้าไปถึงนะพระเจ้าจึงก็ได้นี่ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของคนบ้านหลองหวายครับ
ค่ะที่ยายสม ขนาดฝั่งนี้ก็มีคนมาเยอะอยู่นะ อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ
ค่ะ
จอดดูสถานการณ์ก่อนเราไปดูก่อนไป ดูก่อนรถมันลงไม่ถึงนะ นี่โอ้นี่ไงกำลังเมื่อกี้ไปซื้อตลาดลืมซื้อขา
<laughs>
เดี๋ยวเราจะทำเมนู ปลาลวกโจร
ปลาลวกโจร
ขโมยขาเข้ามา
อ๋อขโมย โอ้ยบะเขือยายสมไหม ใบมันคือโหดจังสิ
ว่ามันขนใจว่ะเธอ
ที่จริงเมื่อก่อนรถมันลงตรงนี้ได้
มันขนใจว่ะ
เดี๋ยวดูสิ
โอ้ยพริกเต็มเลย โอ้แต่ว่าสวยว่ะ เป็นหาดส่วนตัวเลยพี่น้อง แล้วไม่มีเพลงด้วยคือเราไปกินร้านอาหารเขาคือบางทีเราอยากจะได้คอนเทนต์อยากได้คลิปแล้วก็เพลงมันดังอ่ะมันก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงอ่ะ
ค่ะ
โอ้นี่เด้
โอ้ยเราไปตรงนั้นก็ได้นะอ่า
นั่นตรงนั้นตรงนั้นจะล่ม เนี่ยเอาโต๊ะปิกนิกไปคนเที่ยวเดียวเพราะเรามากันหลายคนอยู่ได้อยู่นั่นแหละเนาะ
ช่วยกันขนเนาะ
แต่ว่าเรือเราเอาลงมันน้ำมันเชี่ยวนะถ้าเอาเรือลงนี่ไปไกลเลยอ่ะ
แล้วจะทำยังไงอะ
ไม่เอาลงอ่ะ
<laughs> เอามาเฉยๆด้วยนะ
เอามาหนักรถเฉยได้อยู่ตรงนี้ดี้ไหม
โอ ก็โอเคอยู่ work อยู่ ถ้าไม่งั้นก็ตรงนู้นก็ได้
เนี่ยนั่นนะ
yes
เกาะส่วนตัว ตรงนี้ก็ได้อยู่ ตอนนี้เขาก็มีซุ้มมาให้นักท่องเที่ยวใครอยากจะมานั่งกินแบบชิวๆไม่ได้ทำอาหารอะไรก็
ไป อืม
คือมานั่งกินได้เลยที่สะพานแม่น้ำกกครับทางเข้าอำเภอเวียงเชียงรุ้ง เลยไปที่ก็บ้านอลิสแม่มัน ก่อนผมก็มาเนี่ยตอนนี้ซุ้มเขาเต็มแล้วแต่ว่าเขามีเพลง คือใครแบบไม่ได้มาทำคอนเทนต์ไม่ได้มากิน บรรยากาศเองเนี้ยก็
นั่งซุ้มเลย
นั่งซุ้มเลยสบาย
ค่ะสั่งกับข้าวกินอย่างเดียว
น้ำก็ น้ำเชี่ยวดี เด็กๆชอบไม่ลึกครับตรงนี้อยู่สบายเด็กๆเล็กๆก็ลงเล่นได้
ปองคุณอยากมานะแต่ว่าไม่ให้มาเลยรอบนี้
พวกคุณอาการยังไม่ค่อยดีอยู่แต่ว่ารอให้หายดีๆพวกคุณเพราะว่ามันยังไม่ถึงเมษาเลย ไป เตรียมตัวขนของ
ไป <laughs>
หมออยู่
มาแล้วได้สถานที่ของเราแล้วเด้อ
นะ
แต่ว่าสรุปเรือ
เหลือไปเอาลงมาเพราะน้ำมันเชี่ยว
เออแล้ว
น้ำแบบนี้ มันไวอ่ะ
มันเร็วเนาะ
แต่ถ้ามันต้องแบบถ้าอยากเล่นจริงต้องเอาไปปล่อยข้างบนนู่นแล้วก็ค่อยๆล่องมา
<laughs>
เรามาดูสถานการณ์ไปก่อนจริงๆเราจะไปเล่นนู่นแต่ว่ารถมันเยอะมากมันไม่มีที่จอดครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็เลยเปลี่ยนมันอยู่ฟากนี้ถ้าอยู่ไปฟากนู้นมันก็มันเป็นวังอยู่ตรงนั้นมันไม่ค่อยเชี่ยวเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้มันอาจจะเชี่ยว
ค่ะ ทีมงานสวัสดีทีมงานหน่อยนะคะโอ้โห
วันนี้ถอดเด้อวันนี้เด้อ
ถอดแว่นดูถอดแว่นดู
ถอดแว่นให้ดูหน่อยสิคะ
FC สีเห็นนะ นาโซดค่ะนาโซดพี่น้อง
ค่ะ
สู่เจมอนมาได้สวยตลอดการ
อ่า เจ๊เขาสวยอยู่แล้วแหละ
สวยบางท่านนี่ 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 ตาตื่นไปตาตื่น อยู่เขาเลยไป ฮะยังค่ะกินได้แต่น้ำค่ะ
<laughs>
แล้วก็จะต่อด้วยน้ำค่ะ
แต่ละคน
เอาไม่ได้เอาเขียงมากันนี่ตะกี้
เอา โทรบอกป่าวัดเอาอันนี้ไหม ให้ป่าวัดเอามาด้วยก็ได้ อ่ะ
สุดยอดปลาจุ่มของแท้พี่น้องทำแบบไม่ห่วงหัวไม่ห่วงดู
อืม
อันนี้ร้านอาหารเราไปแบ่งได้สามชิ้น <laughs> สามชิ้น
นี่พัด
แล้วก็นี่ต้มหัวปลาอันนี้เอาตัวมาต้มบรรยากาศ อยากเห็นคลิปเต็มๆการทำปลาตัวนี้นะครับไปดูได้ในช่องครัวลุงเด่นนะพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวเราจะตำมาหุงแน่ไปอ้อเรือไปเรื่อยๆ
มา
ทำกันไปกินกันไป
ให้
ระวังหน่อยดีเนาะฝากหน่อยเด้อ วันนี้ต้มยำหม้อปลาหม้อไฟนะครับวันนี้น้ำจิ้มสูตรลุงเด่น
มา
ตั้งน้ำเดือดเดือด
กลับจะโมงอีกเนาะมื้อนี้เนาะ
นะ
กลับกี่โมงโรงเรียนวันนี้
สอดแจ้งสอดแจ้ง
สอดแจ้ง วันนี้บรรยากาศยิ่งดีหนาวอยู่ในน้ำ
อืม
พูดแล้วหาอะไรมา ก่อนนะ
นอดเจ้า
นกคันบ่
นกเขาคันดิ กลิกกลิกกลิก
อ่ะ
ไก่อะไก่งวง
เจ๊อ้อยสิตำส้มตำสู้กินมันเอาแซ่บๆเลยเด้อพี่เด้อ
เอาสวงสวงเลยนะ
เอาส้ม
ตำโจร
เอาส้มตำโจร
ตำโจร
ตำป่าโจรวันนี้
โอ้บรรยากาศดีมากเลย
เอาสวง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 พี่น้อง โอ้โห ของพริก จะต้นเด็กนะต้นนั้นไหม
เฮ็ดหยัง
แม่ต้นนั้นไหม
ตำบักฮุ่งพูน
ก็แม่นสิ จอบเต้นโดนละ
อืม มาเด้อกินตำบักหุ่งตัว
ตำบักหุ่งต้มปลาปลาจุ่มปลาจุ่มก็ตั้งไว้ที่ได้เลย
ฮะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไอ้
ตามวิธีเลยสิเดี๋ยวมันก่อยก็ต้องตั้งตรงนี้
เดี๋ยวรอไอ้
รออะไรอ่ะ
อะไรนะ รอหม้อเอามันเกือกหัวปลาอยู่
โอเคโอเค
เกลือใส่ต้ม
หวานปนมุดขึ้นแล้วน้องมุ่น
หม้อต้มปลา อืม
เกลือเป็นรัก อยากจะล้างมือก็นี่เลยอยากจะเล่นน้ำก็นี่เลย แต่ปลาเราไปทำนู่น
ได้ปลาป่ะ
ปากนั่น นี่แหละใส่โอ้ปิดฝาเว้ย ตำบักหุ่งคือไหนมีความลับวะ
ชอบเป็นคน
ส้มตำมีความลับครับพี่น้อง
ชอบเป็นคนมีความลับพี่น้อง
ส้มตำ
มีความลับเฉพาะตอนใส่ผงนัวตอนอื่นขั้นตอนอื่นไม่มีความลับ
เปิดเผยค่ะเปิดเผย อันอื่นเปิดเผยเนี่ย
ไม่เหมือนน้องมนน้องมนนี่เปิดเผยเลยนะ
บ่ได้
จวากเลยนะ
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ลูกศิษย์นั่นเลย
ลูกศิษย์นั่นแหละ
ใส่แต่บักนาวเฮา
<laughs>
ใส่หลาย ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
เผ็ดแค่ดิบมาใส่เลยอ้อย
อืม
แซ่บดี
โอ้แซ่บใส่มะเขือดิบไหม
ใส่อีก
คุณ
ใส่มะเขือเทศนั่นด้วย
นั่งรูดตำบักหุ่งว่ะ
บ่มีแนวรู้เลยที่รอ
พูดตัว
อืม
น้ำห้องเอิ้นอันน้ำฮ้อน
นี่ไปไหนเลยวะ
<laughs> แล้วสิบ่ได้กินบ่ ปลา
ง่ายไปก็ง่ายมากติ
ง่ายไปกันง่ายมาอยู่
เอา
อ่ะเดี๋ยวตั้งให้เลย
จ้า
นี่วันนี้เราจะกินปลาจุ่มเรียนใส่หม้อดิน ตั้งขึ้นหน่อยนะ แซ่บเผ็ดเผ็ดแนวพริกโรยอีก
แต่มันพริกแล้วอีกโอ้แต่แซ่บแท้แน่นอน
ทำลายแตก มาซีมเจมนซีม
ไป
ไหนอะตัววัดไม่ไหนอะเอากะ
ซิมาเยอะ
อ๋ออย่างหางตอเขาน่ะพอน่ะหางรถน้องเอ็มนั่นน่ะเนาะ
อีก ไหน
นั่นน่ะ
มีบักหน้าสองหน่วยอยู่เด้
เออมาแล้ว
เออ
แม่งหมดเลยเนี่ยเหรอ ผมเก็บรับนกขายวัน
แล้วนั่นกที่ตัวว่า
สมมะสมมะหน่อยนึง
น้องเอ็นมันเขาบีก้าเลยกะ ที่เขาไปไก่วะน่ะ
แต่กับบักทั่วเส้นนี่ก็สิบ่เผ็ดอีก
ยิงใช้วะน่ะเด่น
โอ้นี่น่ะพ่อกระเบื้องพญานาคไปทำอะไรมาเนาะพี่น้อง เหมือนไปเรียนว่ายน้ำเรือเป็นมนุษย์กบเป็นหน่วยซิลอะไรสักอย่างเนี่ยเธอแต่งตัวมากินข้าววันเนี้ย
ก็ลุงเด่นบอกว่าจะเอาเรือมาให้เล่นไง
อ๋อกะว่าจะลงเรือ ก็เลยแต่งตัวเหมือนมนุษย์กบเหมือนที่เราไปเที่ยวสัตหีบอะไรอย่างเงี้ยที่
เต็มยศเต็มยศ
เต็มยศเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มามามา
เนี่ยยังดอกยานดำ แต่ตอนนี้ก็เคี้ยวปื้ออยู่
เด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันวันนี้กับข้าวกับปลาเยอะแยะมากมายนะครับ
บรรยากาศ
บรรยากาศดีๆ
โอ้ยป่าสินยายอ้อยมาลวกกันนั่น
ต้มปลา
เดี๋ยวตูนนะจงไว้นะ
กระหล่ำกรอบๆนี่กินเมนูโรงเรียนนี่ต้องโหระพา
โอ้ยพอได้
นี่
นี่
พื้นเพิ่นขึ้น พื้นเพิ่นขึ้น พื้นขึ้นแล้วเด้
เห็นสิ
อ
คืนคนโสด
อยู่คนโสด
พื้นขึ้นแล้วเด้อพื้น
แล้วใส่ไปจักน้อยจะฟื้นแล้ว
เออ
หายเลยวะ
ฟื้นขึ้นสีบแล้ว
โอ้
บ่ได้เนาะ เป็นแซ่บๆ
แซ่บๆเลยพี่น้อง
อย่างอะไรของบ้าน
ของบ้านเฮารู้ไม่ต้องล้างแล้วนะล้างมาแล้ว
แนวอื่นก็เป็นอย่าง
เนี่ยปลาจุ่มเราหม้อเราก็เริ่มจะเดือดนะครับพี่น้องวันนี้พก หม้อไม่นานครับน้องอ้อยไปเจอนี่มันอยู่หลังวัดนี่ แถวนี้ข้างหน้านี่เป็นโบราณสถานนะครับคือผมมาเล่นน้ำทุกครั้งมาหาปลาเนี่ยก็จะเจอโอ่งเจอของพวกนี้เยอะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมผักเตรียมปลากินข้าวกันครับมันจะห้อนตลอดเลย นี่ สดเข้าไปหนูน้ำความหวานจากปลาครับ แล้วก็ปลาจุ่มแล้วก็นี่น้องอ้อยตักกินได้เรื่อยๆนะนี่ปลาจุ่มเราเยอะส้มตำแซ่บๆหลายๆเนี่ยเป็นบรรยากาศ ภัตตาคาร บ้านทุ่งของแท้พี่น้องกินกันแบบบ้านๆนี่แหละ สดกันไปอย่างนี้ เหมาะน้อยสดพอน้องอ้อยจิ้มให้ดูจิ้มให้ดูคำหนึ่ง สดเนื้อปลาก่อน
ช่วงนี้กินได้แต่น้ำซุปค่ะพี่น้อง
กินได้ น้องอ้อยนี่น้ำซุปอย่างเดียวตอนนี้นะ
ขอน้ำซุปอย่างเดียวก่อนค่ะ
เสียวัดจิ้มหกอ่ะน้ำจิ้มโรงเรียนเป็นไหนห้องน้ำจิ้มปลา
ครับ
สูตรนี่กินครับหมูย่างได้นะ
ได้
หนังควายจี
ได้
หมูกระทะ
ได้
ได้ ฮะ
สวง ตัวได้ไปผมอ้อมล้อมพอดี
เอา
เออ
ผมแห้ง
แล้วก็คอยเผ็ดเปรี้ยวๆครับ
ตอนเย็นคนก็ยิ่งเยอะนะครับ มานั่งกิน
คือช่วงนี้เขาเปิดทุกวันใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะครับคือที่จริงเพราะผมก็อยากไปนั่งอย่างนั้นนะแต่เราก็อยากได้คอนเทนต์แบบมากินเรามีวัตถุดิบมา
อ่า อ่ะ ใช่ ใช่ครับ
เราหา location ไม่ค่อยได้ เราอยากได้ location ที่มันอยู่ใกล้น้ำก็เลยมานั่งที่นี่แต่ที่นี่อากาศดีจริง ก็ใช้ได้อยู่
ครับ
แล้วก็น้ำไหลน้ำมันใสครับมันเหมาะกับการมา พาครอบครัว
แล้วก็น้ำไม่ลึกด้วยเนาะน้ำไม่ลึกด้วยเด็กๆเด็กๆเล่นได้
น้ำไม่ลึก เด็กๆ พาเด็กๆมาเล่นได้
ครับครับเล่นได้
ก็สนุกดีอ่ะมาเที่ยวได้ครับที่ ขัวเหยา
หัวยาว
คนแถวนี้
อ่า
ต้องถ้าอยากมาที่นี่บอกขัวเหยา
อ่า
ขัวเหยาบ้านหนองบัวแดง
อ่า
อะไร
ซึ่งมันจะเป็นเส้นทางระหว่างบ้านหนองบัวแดงกับจะไป
บ้านหนองหวาย
บ้านหนองหวายอ่า
อันนี้นี่ฝั่ง ในเมืองนะ
ใช่ครับ
ข้ามไปที่ดงมหาวันครับ
อ่า
เป็นอีกอำเภอหนึ่งอำเภอเวียงเชียงรุ้ง
อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จะเป็นอำเภอเวียงเชียงรุ้งของบ้านของเรา
ถ้าข้ามไปนี่ก็คืออำเภอเมืองเชียงรายเลย
ใช่
มาหวาน
เอ้า พากลับบ้านแล้วยังมาอีก นึก
เมื่อวานโรงเรียนลาบเนื้อกันอย่างนี้แหละลาบเนื้ออยู่ดีๆโผล่มาแล้วเองแม่ทำให้เราแต๋วแตก
ตกใจ
ก็ตกใจ
กลายเป็นอะไรนะเกเท่าเมื่อคืนนี้
ฮะ ก็ แล้วก็ใส่เสื้อสีชมพูกลายเป็นเกย์เท่าไปเฉยเลย
เกเท่าเลย เดี๋ยว
มีใครเอาน้ำอีกไหม
กติกเราเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ของเขา
อ๋อ
ของเรา
ไปพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับพี่น้องนะวันนี้ก็สนุกสนานแล้วก็วันนี้เมนูอร่อยจริงครับวันนี้นะยอมรับว่าถ้ามีใครมาขายผมซื้ออีกนะปลากระโห้นี่อร่อยเนาะ
อร่อยครับ
ลาบก็อร่อยแล้วมาทำปลาจุ่มนี่อร่อยมากเลยครับเนื้อมันสดๆดีทำกินกับข้าวกับปลากันไป ไปเรา
แต่วันนี้ เรือไม่ได้ลงนะ
ไม่ได้ลง รอบหน้ามันเชี่ยวเกินไป ถ้าไปมันคือมันไหลตามน้ำอ่ะมันเป็นอุปกรณ์ที่แบบ surfboard เขาเล่นในทะเลเรือโต้คลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้ววันนี้เราทำกับข้าวด้วยเนาะเราทำเมนูอาหารด้วย
แต่แค่นี้เราก็เปียกแล้ว
ขอให้หายร้อน
จ้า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 พี่น้องกินข้าวเสร็จก็แสงกันแล้วพอดีพอดีก็เลยจะพากันกลับบ้านแล้วนะ
ค่ะ อากาศดีได้แหละเนาะ
น้องอยากกินแกงเม่นมั้ย
ฮะ
เม่นไหม
รอ
<laughs>
เม่นเขียว
เอออยู่เฮียนก็มีอยู่หลายหลายตัวอยู่
ที่บ้านเยอะเลยน้องอ้อย
เอออยู่บ้านหลายตัวเลยได้ล่ะเกาะอยู่เทิงต้นไม้นั่น
เป็นเขียวมาเก็บมันคืนบะลง
<laughs>
โอ้บรรยากาศดีวันนี้วันนี้ปลาจุ่มหรือว่าส้มตำก็แซ่บปลา
อืม
ค่ะ
จุ่มก็เหมาะบรรยากาศในน้ำเนี่ยเปียกๆอยู่เลยแล้วก็
ช่วงนี้ก็มาเล่นน้ำเล่นหนองสิละเนาะอากาศ
อากาศร้อนเนาะ
ครับ
มันร้อน
เข้ามีนาเมษาก็อยู่ตามสวนอยู่ตาม ไร่หนองคลองบึงไป
ค่ะอยู่น้ำน้ำเนี่ยมันเย็นสบายดี
เดี๋ยวสัก EP หนึ่งเดี๋ยวพาน้องอ้อยไปกินปลาสวนเราต่อให้นักเรียนไปทอดแหน่าจะไม่ได้จับนานแล้วนะ
หาปลาตัวนั้นอ่ะปลาตัวนั้นอ่ะ
จ้าจ้า
ปลาบึกก็นะ
ตัวไหน
เออ <laughs> ปลาตัวนั้นอ่ะ
โอ้ยบ่
ถ้าจะอร่อยน่าดู
น้องอ้อยทอดแหเป็นนะเดี๋ยวให้น้องอ้อยทอดแห
ว่ามึงละ
ลองดู มีรถบอมีรถบอ
ไปไปว่าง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 ไป
เลย ถ้ากลับมืดกว่านี้เดี๋ยวได้คำทางกลับ
ไปกลับบ้านกันแล้วเด้
ตอนนี้พ่อปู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 
อจ้า โอ้เย็นเด้ปะนี้ เล่นน้ำแล้วก็เย็นเนาะ
อู้ อากาศดีอยู่